จริงๆอ่ะเราจัด Sport Day เนี่ยคือเราอยากจะให้ทุกคนนะครับมีความสามัคคี รักใคร่ กลมเกลียว
สวัสดีครับ พบกับ ANGA Sportday ปี 2024 วันนี้นะครับ บริษัท ANGA Bangkok นะครับ มีการจัดงานกีฬาสีนะครับ
ใช่ค่ะ
งานกีฬาสีของ ANGA นะครับ เรามาในธีมที่เรียกว่าธีมเวทมนต์มีทั้งหมด 4 ทีมด้วยกันนะผม ทีมแรก Gryffindor นะครับ กล้าหาญ Ravenclaw ไหวพริบ Slytherin แข่งขัน และสุดท้าย Hufflepuff อ่อนโยนนะครับผม เราจะมาดูนะครับว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะนะครับผมด้วยการแข่งทั้งหมด 4 เกมนะครับ แต่ก่อนไปเริ่มกันเลยเนี่ยเราไปสัมภาษณ์แต่ละทีมกันดีกว่าว่าเขามีกลยุทธ์อะไรงั้นเรามาสัมภาษณ์สีแรกก่อนนะครับเรามีกลยุทธ์อะไรที่จะทำให้เราชนะการแข่งขันในวันนี้บ้างครับ
ความสวยค่ะ เราใช้ความสวยของเรา
อย่าลืมติดตามพาเลทของ Ravenclaw นะครับผม
อยากรู้ว่ากลยุทธ์อะไรที่จะทำให้ Hufflepuff เนี่ยเป็นผู้ชนะใน Phoenix Cup ครั้งนี้ค่ะ
วันนี้บอกเลยว่ามาเต็มสุดๆ
อะไรเต็มคะ
ชุดครับ <laughs> คือไม่ชนะกีฬาไม่เป็นไร ไม่ได้หวังอะไรเลย
เพราะเราเอาพ็อปเข้าสู้
ถูกต้อง
เพราะว่าจินนี่เป็นนาคี
Is transforming herself into a snake.
มาเดี๋ยวก็รู้ว่าทำไมถึงเป็นงูค่ะ
กลยุทธ์อะไรที่เราจะเอามาชนะบ้านอื่นหรือว่าสีอื่น
เรามากับงูครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ความโกงค่ะ
ใช่ครับ
เราจะ keep character Slytherin ตลอดไป
ใช่ครับ เราไม่ได้ด้วยเล่ห์เราก็เอาด้วยกลครับ
ถูก
physical ไม่ได้เราก็เวทไล่เวทใส่
ๆ ยกตัวอย่างหน่อย ยกตัวอย่างหน่อย
Wingardium Leviosa ครับ
Wingardium Leviosa.
Well done, dear.
คุซิโอ ตายค่ะ
อยากรู้ว่า strategy อะไรที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ยชนะ Phoenix Cup ครั้งนี้
ทีมเรามันมีแต่ตัวเด่นๆนะคะ ไม่ต้องทำอะไรก็คงชนะป่ะ strategy คืออะไร CEO อยู่ทีมไหนก็แพ้อยู่แล้วไม่คาดหวัง ทีมเราเน้นพลังและอำนาจค่ะ มีเท่านั้นจริง
ใครกันแน่ค่ะจะเป็นบ้านที่ชนะใน Phoenix Cup ครั้งนี้ ยายมี ขายหอย ยายพลอยยายพลอยขาย 5 6 7 8 ขาย ขอบคุณค่ะ ฉันก็เป็นแฟนคนแรกของแฮร์รี่ แฮร์รี่เป็นของฉันมาก่อน
คนนั้นเป็นเกย์
เขาไม่ได้แค่
ไม่ได้สั่งสอนใดๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีการ improvise และอยากจะบอกนะคะว่า เราทุ่มเทมาก ดิฉันพูดอยู่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าควรที่จะหยุดพูดตอนไหน แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าสีของเราเป็นสีที่อ่อนโยน ไม่ชอบออกกำลังกายเป็นคนผอมแรงน้อย แล้วก็ผิวพรรณดี นะสังเกตได้จากคนนี้ และ คนนี้
มากันแล้วนะ
เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันนะครับ เรามาฟังกติกาเกมแรกกันก่อนดีกว่า เกมแรกนะครับชื่อว่าเกมบอลยักษ์นะครับ โดยจะมีกติกาก็คือ เราจะแบ่งผู้เล่นนะครับออกเป็นทีมละ 12 คน โดยแข่งทั้งหมด 2 รอบนะครับ โดยกติกาเนี่ยคือผู้เล่นต้องจับมือเพื่อประคองลูกบอลยักษ์เนี่ยไปยังจุดหมายที่กำหนด โดยมีกฎว่าห้ามใช้อวัยวะอื่นสัมผัสลูกบอลเลยนอกจากแขนและหัวเท่านั้น ทีมไหนที่สามารถประคองลูกบอลไปจนถึงจุดหมายก่อนในทั้งสองรอบเนี่ยถือว่าเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เกมที่2นะครับมีชื่อว่าเกมหนอนซ่า โดยมีกติกาเหมือนเดิมเลย ก็คือเราจะแบ่งผู้เล่นเนี่ยเป็นทีมละ12 คน แข่งทั้งหมด 2 รอบเหมือนเดิม โดยกติกาเนี่ยคือแต่ละทีมต้องเคลื่อนตัวหนอนไปยังจุดหมายที่กำหนด โดยมีกฎว่าทุกทีมครับต้องกระโดดและเคลื่อนตัวเท่านั้น ห้ามยกวิ่ง หรือทำท่าอื่นๆเลยนะครับ ทีมไหนที่สามารถไปถึงจุดหมายได้ก่อนเป็นฝ่ายชนะเช่นเคยครับ
1ไป
เกมที่ 3 ชื่อว่าเกมชักเขยอร์นะครับ เกมยอดฮิตเลย กติกาของเกมนี้นะครับก็คือจะแข่งกันรอบละ2ทีมเช่นเคย แบ่งทีมออกเป็นทีมละ15 คน เมื่อกรรมการให้สัญญาณดึง ให้แต่ละทีมเนี่ยออกแรงดึงเชือกฝั่งของตนเอง ให้เชือกของอีกฝ่ายเข้ามาในเขตของตนเองตามที่กำหนดนะครับ ทีมไหนที่ดึงเชือกเข้ามาได้ก่อน ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ
จับเชือกอย่าดึงครับอย่าดึงอย่าดึง 3 2 1ไป อย่าเพิ่งดึงครับ 3 2 1 3ของเราได้แก่ทีมที่หนึ่ง จับเชือกครับ 3 2 1ไปครับ
เกมสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือเกมป๊อปคอร์นโดยมีกติกาก็คือจะมีห่วงที่กำหนดสีของแต่ละทีมไว้ โดยสมาชิกแต่ละทีมนะครับต้องปาลูกบอลเข้าไปในห่วงของสีตัวเองให้ได้มากที่สุด สีไหนที่ปาได้มากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไป แต่เกมนี้ครับเรามีเซอร์ไพรส์ท้ายเกมด้วยนะครับรอติดตามกันได้เลย
10 9 8 6 4 3 2 1ถ้าฝั่งนี้ มากกว่า2ลูก มากกว่า2ลูกคุณชนะเลย เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าน้อยกว่า2ลูกคุณจะมีแค่5คะแนนคะแนนคุณจะเท่าเขาทันทีนับ 1นับ 2นับ 3นับ
สรุปคะแนนการแข่งขันในวันนี้นะครับผมของ ANGA Phoenix ครับในเกมที่1นะครับทีมที่ชนะได้แก่ทีมสีเขียวหรือ Slytherin นะครับผมทีมที่ 2 ก็คือ Ravenclaw นั่นเอง ถัดมานะครับในเกมที่ 2 หรือเกมหนอนซ่านั่นเอง ทีมที่ชนะนะครับผมก็คือ Ravenclaw ตีตื้นขึ้นมานะครับในเกมนี้ได้ แต่เมื่อถึงเกมที่3นะครับผมม้ามืดทีมสีแดงอย่าง Gryffindor ได้ตีตื้นเข้ามาชนะในเกมชักเขย่อขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เกมที่4นะครับชัยชนะตกเป็นของ Ravenclaw ทีมเดิมนะครับผมและทำการชนะการแข่งขันครั้งนี้ไปได้นะครับ จบกันแล้วนะครับกับงาน ANGA Sportday ปี 2024 วันนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ MD พี่เกณฑ์นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับเกมในวันนี้
เหนื่อย เหนื่อยไหมเหนื่อยเนาะทำทำไมก็ไม่รู้วันเนี้ย
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับทีมของเรา Gryffindor
รู้สึกว่าทีมแบบสามัคคีมากแล้วก็อย่างน้อยก็ได้ชนะมาบ้างก็โอเคครับ
ภาพรวมของ ANGA นี่ถือว่า One Spirit นะครับ
One Spirit มากคือตอนนี้เรากำลังทำเรื่องไม่ปกติ ให้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับกลายเป็นแบบว่างานก็ต้องดีด้วยเล่นก็ต้องดีด้วย คือตอนนี้ปวดหัวไปหมดแล้วครับ พี่บอกแล้วว่าอย่าเอาพี่ไปใส่ทีมไหนใส่ทีมไหนก็คือแพ้หมด